ขอพูดตรงๆ หนุ่มกรรชัยลั่นถึงพ่อบอย หลังพู่กันปอได้รับการช่วยเหลือ หนุ่มกรรชัยเคลื่อนไหวจากกรณีดิวธีรภัทร เสื้อผ้าพ่อค้าพาฟิน อินฟลูเอนเซอร์คนดัง เข้าช่วยเหลือน้องปอกับน้องชมพู่ คู่รักที่ต้องเลิกรา ในรายการโหนกระแส ทั้งที่ยังรักกันอยู่ แต่เรื่องเกิดมาจากพ่อฝ่ายชายเพียงคนเดียว โดยได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า พี่ดิวขอเป็นพี่ชายมาสานต่อ ให้หนี้งานแต่งงานให้ สองแสน บาท ให้น้องอีก สองแสน เงิน สี่แสน วันนี้ พี่ไม่เสียดายเลยวันนี้ พี่ขอ support หนูสองคน และพี่จะรอวันที่หนูประสบความสำเร็จนะครับ ขอให้น้องทั้งสองคนกลับมารักกันนะครับ พี่แอบเชียร์ อย่าลืมกันในวันที่ลำบากมาด้วยกัน และอย่าลืมเลย พี่หนุ่มกรรชัยโหนกระแสและพี่ดิวธีรภัทรคนนี้ด้วยนะ พี่ขอให้น้องทั้งสอง พู่กันและน้องปอมีงานมีเงินเยอะๆ มีคนรักมากมาย ทั่วประเทศเลยครับ จำคำพี่ดิวไว้ วันไหนที่รวยขึ้นหรือมีเงิน อย่าให้เงินมาเปลี่ยนนิสัยของเราและตัวตนเรา น้องสองคนจงรักษาความดีและสัจจวาจาที่คุณแม่หนูสอน สำคัญที่สุดต้องขอขอบคุณคนที่มีบุญคุณกับเราเสมอ รักน้องทั้งสองคน พู่กันแมงปอ ล่าสุดหนุ่มกรรชัยพิธีกรโหนกระแสก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าการช่วยเหลือน้องพู่กันกับน้องแมงปอเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่หวังว่าการช่วยเหลือในครั้งนี้คงไม่ทำให้พ่อบอยลอยตัวนะครับ พ่อบอยยังคงต้องใช้หนี้แม่รำเพยนะครับ เรามองคุณอยู่นะพ่อบอย เรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไรก็ต้องรอติดตามดูกันต่อไปค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ